ใครอยากมี หุ่นที่ดีนะคะ เราก็ต้องคิดถึงหุ่นนะคะ เพราะว่าแรงดึงดูดเนี่ยมันช่วยเราให้คิดในสิ่งที่เราอยากได้ ก็คือเราคิดถึงคนหุ่นดีๆ แล้วเราก็ดูแลตัวเองโดยการที่แบบเราทานไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องการ ที่จะทานเยอะเกินไปมันไม่ได้ใช้นะคะ เพราะอย่างพระเนี่ย อย่างพระของเราเนี่ยบางคนก็ทานแค่1มื้อหรือ2มื้อเองนะคะ ถ้าเกิดเรารักตัวเองรักหุ่นตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเราทานพอดีทานปริมาณที่ไม่มากเกินไปในแต่ละวันนะคะ มันก็จะพลังงานก็จะใช้หมดนะคะหรือว่าบางทีเราไม่ได้ออกกำลังกายมันก็ได้ใช้หมด แต่ว่า บางทีเราทานเยอะเห็นในนู่นเราก็อยากทานทานนู่นทานนี่เราก็ไม่ออกกำลังกายเราเก็บไว้นานๆถูกไหมคะมันก็เหมือนดินพอกหางหมูค่ะ มันก็จะ ลดยากมากเลย เพราะว่าแบบไขมันก็จะเคลือบทั่วหน้าท้องตับไตไส้พุงเราหมดเลยนะคะ มันยากมากที่จะลดนะคะ คุณก็ต้องแบบอันนั้นต้องใช้ความอดทนความพยายามมากเลยค่ะ คุณก็ต้องนะคะ พยายามเดินขึ้นลง ถ้าเกิดเป็นที่แบบต่างระดับขึ้นลงเขาหรือว่าสเต็ปบันไดเนี่ย พวกนี้จะช่วยพวก แอร์ต่างๆ หรือว่าพวกแก๊สในท้องเราพวกไขมันที่มันเป็นน้ำเนี่ย มันจะช่วยลดได้คุณต้องขึ้นเดินขึ้นลงบันไดหรือว่าเดินขึ้นที่สูงที่ต่ำหรือว่าปีนเขาอะไรพวกนี้มันจะลดได้เร็วมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณต้องดื่มน้ำนะคะ น้ำอุ่นๆ หรือเป็นแบบกรีนทีอุ่นๆเนี่ยมันจะช่วยด้วยช่วยแบบทำให้เซลลูไลท์เราออกเวลาปัสสาวะมันก็จะออกมาจากเซลลูไลท์นะคะ ก็คือ ใครอยากมีผิวสวยนะคะ หน้าสวยหน้าตึงหน้าเด็กนะคะ คุณออกกำลังกายมันจะให้สเต็มเซลล์หรือคุณไม่ออกคุณก็แบบทำชีวิตให้มีความสุขคิดแต่เรื่องบวกๆตลอดเวลาอย่าไปคิดเรื่องลบนะคะ คุณก็มีความสุขได้ค่ะ อันนี้ก็มาสดชื่นนะคะ หลังเลิกงานจุไรก็มา เดินออกกำลังกายริมทะเลมีความสุขนะคะ ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีบ๊ายบาย